ก็แตกต่างอยู่ค่ะ เพราะว่าหลักสูตรที่หนูเคยเรียนมา มันไม่ได้แบบสอนป้องกันตัวโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ แต่ว่าของหลักสูตรนี้คือป้องกันตัวโดยเฉพาะเลย รอดได้ค่ะ เพราะว่าเราเรียนหลักสูตรป้องกันตัวมาแล้ว เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบตอนที่เรายังไม่เรียนกับตอนที่เราเรียนแล้วอะ มันมีโอกาสรอดมากกว่าตอนที่เรายังไม่เรียนน่ะค่ะ เพราะเรารู้วิธีป้องกันตัวที่ถูกต้องแล้ว
เหมือนรู้สึกได้พื้นฐานในการที่จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเวลาออกไปแบบเดินในที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเนื้อหาก็ครบถ้วนมากๆเลยมีแบบว่าเออเรื่องที่ผู้หญิงอาจจะต้องแบบเจอบ่อยๆแล้วก็แบบอย่างแบบกระชากหัวอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเราก็ไม่นึกว่าแบบเอออันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเราเหมือนกันเนี่ยพี่เขาก็สอนแบบครบถ้วนดีก็ได้รับความรู้เต็มที่เลยค่ะ
ก็ขอบคุณที่เต็มที่ขนาดนี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ความรู้ไปแบบจัดเต็มค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะก็วันนี้โค้ชก็อยู่แบบอยู่แบบเกินเวลาด้วยก็คือโค้ชแบบตั้งใจสอนมากๆเลยตรงไหนเราไม่เข้าใจเราก็คือสามารถถามได้ตลอดเลยอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนใจดีมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะใจดีมาก
ขอบคุณนะคะที่ช่วยให้หนูป้องกันตัวได้อย่างถูกต้อง โดยที่หนูไม่ต้องไปเตะขาหมาเขามั่วซั่ว แล้วมีวิธีอื่นอีกนอกจากวิธีนั้น ขอบคุณค่ะ